ผักวัด งามที่ปลูกเมื่อวันก่อนน่ะงามแล้ว <laughs> เริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้ว โตเร็วจังเลย เสาวรส โอ้โห สวยงามมาก ปลูกวันก่อนเนี้ย อันนี้เป็นแปลงผักบุ้งผักบุ้งจีน เพิ่งหว่านเม็ดไป สวยงามเพลิดเพลินเลย มีนั่นด้วยนี่นะ เขาเรียกอะไรนะโกจุลาลัมพา โอ้โห ผักสวยจริงๆ
กระหล่ำห่อลูกหัวใจ
โอ้โห เขาเรียกอะไรเนี่ยกะหล่ำปีเหรอ
กระหล่ำปีครับ
โอ้โห
กระหล่ำห่อลูกหัวใจ
แล้วก็ไอ้โน่นอะไรที่ตัดยอดฟังแล้ว ผักคะน้าเหรอ
คะน้าเห็ดหอม
โอ้โห สวยจริงๆ